เดินแม่ เฮ้ยมึงเดินอยู่ ก็เดิน มึงเดิน ไปได้ดีวะ มึงเดิน คันไม้คันมือมึงเดิน
ไหนคุยแม่มัน
มึงเจอ
เอ้าแขวมื้อเช้ามึงได้อาบน้ำบ่ดิ
กูก็อาบแล้วเนาะ ปาดน้ำป่านนี้มึงก็อาบได้วะ
แม่กูต้มน้ำให้อาบ
เฮ้ย เฮ้ยอีโน่แล้วมึงอาบน้ำบ่ล่ะมื้อเช้านี่
ก็อาบสันตัวสบู่ซิ่งลิงพุ่นแล้ว
เฮ้ย
สบู่ซิ่งลิงพุ่นบ่ ของหมูมาพังด่วนน้องบ่นี่ ก็เออ
บ่ได้บ่ได้
บักฝรั่งเป็นจังไหนสาวมินถึงมึงว่ามึงไปหาเขาจักเทื่อไป
ยังเลยว่ะกูยังบ่ไปหามันอยู่
เอ้า มึงคิดฮอดเขามึงมักเขามึงก็ไปหาเขาตัวบักฝรั่ง ถ้ามึงคิดฮอดเขาน่ะมึงก็ซื้อขนมซื้อนมให้เขาตัว
มึงเขาอยากได้ iPhone 12มึงก็ซื้อให้เขา
ว้ายไอโฟน12
เออเดี๋ยว
เอ้า บักฝรั่งแล้วมึงเคยโทรหาเขาจักเทื่ออยู่บ่
ก็กูบ่กล้าแล้วเนาะอายเนาะโอ้ย
มึงสิไปอายหาสิเตกยังมึงก็โทรหาเขาเฟซหาเขาไลน์หาเขาซ้ำนี่
ก็กูอาย ว้า
มึงอย่าออนไลน์บักฝรั่งเอาหัวมากูสิเป่าคาถาจีบสาวให้
ว้าย
ว้า ย ถ้ามึงมักเขาอีหลีมึงก็บุกไปหาเขาอยู่ห้วนเลย เอาอยู่บ่กูสิพาไป
ไปห้องเทือนเลยบอกว่า
แม่น คันมึงมักเขามึงต้องไปหาเขา เออแม่นความไม่โน่เว้าไปกูสิพาไป บักฝรั่งมึงคือกระจอกแท้ มึงมักเขาคือบ่ไปหาเขา เออมึงหักเขาแพงเขามึงคือบ่ไปหาเขา
บ่แม่จังซัน กูบ่รู้จักเขา
ว้าย มึงบ่รู้จักเขา
เออผู้สาวในเฟซบุ๊ก
ผู้สาวในเฟซบุ๊กหาทางบังมึงเอ้ย เอา